จุงกระครับผม สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พามาหามิ้มนะครับผม จังหวัดสระแก้วนะครับตำบลอะไรไม่รู้ อำเภออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ใช่คนพื้นที่นะเราขี่มาเรื่อยๆครับผม จะมาดูหมายเก่าที่เคยหากับพรานมุมเนี่ยครับ แล้วก็จะแวะข้างทางไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะเย็นนั่นแหละดูว่าวันนี้จะได้กี่รังครับผม ไป ลุยกันเลยครับไปหากัน โอ้เหนื่อยพี่น้องร้อนมากเลย ให้ดูอะไร นะ น้ำมันเหลือครึ่งถัง ขี่รถมาตั้งไกลพี่น้องไกลมากๆอ่ะเหลือครึ่งถังอ่ะคิดดู ยังไม่เจอสักรังครับ บ่าย 2 4 บ่าย 2:20มันยังไม่เจอเลยรังแรกก็ยังไม่เจอครับ รังนิดเดียวก็ยังไม่เจอรังเท่ากำปั้นหรือเท่านิ้วก้อยเท่านิ้วโป้มือ หรือจะใหญ่เท่าฝาบ้าน หรือจะใหญ่เท่าหม้อหุงข้าวเท่าตะแกรงรถก็ไม่เจอครับ ไม่เจอสักรัง ไปเดี๋ยวเราจะขี่กลับครับอีกประมาณชั่วโมงกว่า นะครับ ถ้าจะไปต่อเนี่ยผมว่ากลัวน้ำมันไม่พอ ไกลแค่ไหนผมไม่รู้ครับดูว่า น้ำมันเหลือครึ่งถัง ไปพี่น้อง โอ้สนุกจริงๆเลย เดินหาสนุกจริงๆ ไป โอเคถึงบ้านแล้วครับพี่น้องเราบ่ได้จักห่างเด้อ เดี๋ยวเราจะไป
มุ้ย
มันบานเลยนะมวยกับมันบานมันเคยนำมาสมอ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับไปครับ เอาละครับผม มาถึงคลองครับนี่ แต่ไม่ได้มาหาผึ้งหาปลาไหล ผึ้งมาแล้ว <laughs> หาไม่เจอ <laughs> อ่ะมาเจอรูนึงแปลกครับรูนึงรูนี้แปลกมาก รูเข้าฝั่งครับเหมือนรูปูเลยครับแต่ว่าผมล้วงเข้าไปมันมีหอย นี่หอยอยู่ข้างในรูครับ เดี๋ยวเราจะใส่นะตรงนี้ผมเคยได้2-3 ตัวเนี่ยกับพานมุมมีไซส์ใหญ่เท่านั้นประมาณตัวละ8 ขีด 9 ขีดโลนึงนะครับผมแล้วก็ทำดูตัวหนึ่ง เนี่ยน่าเสียดายเขาเอาไม้ไผ่มาเรียง มาทิ้งมันเลยเดินหาลำบากครับ มันไปเจอรูนึงเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นมันฝนจะตกเลยคำรามคึมคึมคึม อ่ะจะใส่เลยพี่น้องไปครับ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อเนื้อหมูแดงนะครับ เนื้อหมูแดง นะทิ้งไว้ในตู้เย็นนานนั่นแหละผมเลย เอาหมักไข่แดงนะครับเอาเฉพาะไข่แดงครับหมักเข้าไปหรือจะใช้ไข่ทั้งลูกก็ได้นะไข่ขาวไข่แดงได้หมดครับ ทีนี้ผมใส่แค่ไข่แดงไง ต่อเอาแค่ไข่แดงไข่ขาวผมเททิ้ง เอาละ เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่า อะไรกินแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับยังครับหมูหมดแดงก็ขึ้น เดี๋ยวมัดไว้กับ กิ่งไผ่นี่แหละครับ เจียว โอเค โอ้โหมดแดงขึ้นหัว เข้าหูกัดหูแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยเคลียร์เชือกให้ดีนะ เวลาปลาไหลดึงจะได้ไม่มีปัญหา ผมมาให้ดูรูปลาไหลครับอยู่บนบกครับผม ดินมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้งแล้วไม่ใช่ดินแห้งน้ำแห้งน้ำเหลือแค่นี้ นะครับ นี่ เจอตรงนี้ครับ ลงไปงี้ ต้องเปิดตามครับแบบนี้ครับ โอ้นี่ไง นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ นี่รูนึง แต่นี่เล็กกว่าครับอันนี้ประมาณ นิ้วชี้นิ้วกลางครับแต่นี่ใหญ่ใหญ่มากครับไม่ใช่ใหญ่มากใหญ่แบบใช้ได้อ่ะ โห ต้องเปิดจนกว่าจะเจอน้ำครับ เผลอเจอดินอุดเข้าไปอุดแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วทุกคน เอาละเจอแล้ว กบร้องครับ ร้องตรงนี้เองพี่น้อง นี่ตรงนี้เอง น่าจะอยู่ในซอกดินซอกหินเนี่ยครับ เดี๋ยวดู ว่ารูจะเป็นยังไงครับ พอใส่ได้ไหม ดูใช้ได้นะครับผม ดูใช้ได้ใช้ได้ โอเค เจอน้ำแล้ว นี่อันหนึ่งนะผม มาดูอีกอันหนึ่ง นี่รูมันอยู่ไปทางนู้นครับ มันแกะยากนะ แล้วก็มาพ่นตรงนี้อีกอันหนึ่งแต่นี่ไม่ใช่รูอันนี้ดินมันกบไว้ครับผม ยังไม่ได้อันนี้ดู ไม่โคครับขุดดูนี่ไง เจอแล้ว นี่ ไปหาดูนั่นแหละ โอเค จะอันนี้ ไปไหนเนาะเนี่ย มันจะลงน้ำนะฮะ อะไรเนี่ยมาสนใจตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ ดูใช้ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ โอเค นี่ก็ใช่ แต่นี่รูเล็ก โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะใส่2รู นะครับ ไปกันเลย ใส่เข้าไปครับ มันจะขึ้นมากินนะเดี๋ยว มัดครับผม เอาละ มองไม่เห็นนะพี่น้องตอนใส่นะ ตูอยู่ข้างใน โอเคเดี๋ยวมัดกับอันนี้ เรียบร้อย โอเคครับ มาเจออีรูหนึ่งครับผม เป็นไม้ใหม่แล้วนะ นี่เป็นไม้อย่างนี้ เป็นไม้ที่ น้ำแห้งหมดแล้วนะครับเขาปล่อยน้ำมาบ้างนิดๆหน่อยๆ นะครับผม เดินมาก็มาเจอรูนี้ครับผมส่วนไอ้ไม้ที่ใส่2-3รูนั้นผมดึงมาออกมารูนึงนะไอ้2รูสุดท้ายครับ ดึงออกมาแล้วนะครับผมเพราะว่ารูมันเล็กอันนี้รูใหญ่อยู่แป๊บเดียวน้ำใสแล้ว มีน้ำผุดออกมาแบบนี้ว่าปลาไหลแน่นอนครับดูเริ่มเลยเดี๋ยวใส่เลยครับผม รังเดียวก็ไม่เห็นครับผม เดี๋ยวนี้เท่านี้ แล้วก็มัดกับ อันนี้ไว้ ไม้นี้ไว้ครับ ตอน นี้เสร็จเนี่ยเราต้องเคลียร์เชือกด้วยนะ เคลียร์เชือก ว่ามันพันอะไรหรือเปล่ามันตอนปลาไหลดึงมันจะได้ไม่มีอะไรติดขัดครับ โอเค วิธีใส่วิธีเคลียร์เชือกครับ โอเค เดี๋ยวมันกินแล้วมันก็ตึงเอง เรียบร้อยครับผม เวลาใส่เบ็ดผมเนี่ยแทบไม่โผล่มาเลยเดี๋ยวเวลาเชือกตึงเนี่ยมัน เดี๋ยวเบ็ดมันจะกระตุกออกมาเองนะครับ ถ้าเบ็ดโผล่มาเยอะเนี่ย ปลาไหลกินปุ๊บไปโดนเบ็ดปุ๊บมันก็คาย ก็คายออกมาครับ นี่เป็นรูปลาไหลนะ รูดิ่งอย่างนี้ครับ เอาละ เดี๋ยวเรียกนิดนึง โอ้มืดแล้วผม มืดตื้อๆเลยเอ้ยยังไม่มืดตื้อๆหรอกเย็นแล้ว6 โมงกว่าแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม หมายนี้น่าลุ้นมากเลยมีแต่รูใหญ่ๆครับผม ผมไม่ได้ถ่ายประมาณ2รูนะ2-3รู เจาะเข้าไปแล้วโอ้โหโพรง ทางเข้าทางออกครับรูแบบ รูลงขึ้นบนแล้วรูลงล่างแล้วอีกอย่างหนึ่งเจอหอย รูปปลาไหล 100% ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม ไปเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีจก วิธีแบบเจาะว่าเจาะยังไงครับผมไป เจอกันตอนเช้าครับผมไปครับ มาทุกคน มาดูเบ็ดตอนเช้าครับมากู้เบ็ด ใส่ไว้ ไม้นี้2หลังครับผม ตอนแรกใส่3ดึงออก1ครับเพราะว่ารูมันเล็ก พอตามไปตามไปรูยิ่งเล็กลงเล็กลง ก็เลยไม่ใส่ครับ ดึงออก ไปดูกันตรงนี้รูปู ดูรูปูว่ามันจะติดไหม ถ้าติดนี่สุดยอดเลยนะ โอ้โหสุดยอดครับ ไม่กินครับผม ไม่กิน ไปดูครับ มันจะกินไหม ปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นี่ดูนี่แหละผมดึงออกครับ ตามไปแล้วรูมันเล็ก ก็เลยไม่ใส่ นี่แหละโอ้โหอันนี้ก็ไม่กินครับผม ไม่ยอมกินครับ โอ้ โอ้มีรอยดึงอยู่ นี่ครับ เสียงคู่คากอยู่ น่าจะตัวเล็กมั้งแต่รูปากรูก็ใหญ่อยู่นะ อ่ะโอเคครับผมมาถึงหมายแล้วครับ โอ้ย ถึงหมายแล้วตรงนี้รูหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือจำผิดว่า จำไม่ผิดตรงนี้รูหนึ่งนะ ตรงไหนวะ เอ๊ะ โอ้นี่ไง เฮ้ย ดึงเชือกจนเกือบสุดเว้ย ติดไหมไม่ติด โอ้โหเสียดายครับเหยื่อหมดครับผม ไม่ติดครับ ตรงนี้ครับน่าลุ้นครับผม มาดูว่าจะติดไหมจะกินไหม ใส่มา 4-5 หลังครับ อันนี้ โอ้เชือกหายเกือบหมดครับผม นี่ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย อ๋อ นึกว่ามีใครมาทำผมเป็นคนทำเองอันนี้ กินไหม โอ้ไม่ติดครับผม โอ้หลุดครับ โอ้โหหลุดเลยต้องมาซ้ำครับผม รูนี้ผมเจาะเจอครับ อุ้ย เชือกมาอยู่ข้างนอก อ้าวนี่ โอ้หลุดครับผม นี่ มาอยู่นี่เอ้า รูปปลาไหลนะพี่น้องแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ หลุดมั้งนี่ เนี่ย รูสองทางครับรูปลาไหล1,000,000เลยรูใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็ตึงครับนี่ ไม่รู้จะติดอีกไหม นี่ก็เจาะเจอครับเจาะรูเจออันนี้ปลาไหลรูปลาไหล100%ครับ ใส่ทั้งหมดนี้รูปลาไหล100%เลยแต่ว่ายังไม่ได้สักตัวเลยครับ ข้าวไหม เฮ้ย อันนี้ไม่แน่เว้ยเฮ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยติดแบบนี้ติด โอ้โหใสสวยเลยครับ ตุยคารูครับผม โอ้ ได้อยู่มัน4 ขีด 5 ขีดครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงครับ <coughs> กินไม่รู้ว่ามีโคลนปิดหน้ากล้องไหมปิดหน้ากล้องไหม มาดูอ้าวตอน ขึ้นมาบนบกมีโคลนอยู่ครับถ้าเกิดภาพไม่ชัดไงขออภัยครับ ตรงนี้อีกอันนึง โอ้โหดูน้ำลึกพี่น้อง เอวเลย เปียกอีกแล้วเปียกยันเช้า เอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ เชือกอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ยเชือกตึงเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเชือกตึงเชือกสีเขียวๆครับ นี่ครับ เอาละ มาลุ้นกันครับผมมันติดไหม มาลุ้นกันว่าจะหลุดอีกหรือเปล่า โอ้หลุดมั้งนี่ โอ้โห หลุดดีดี เดี๋ยวเรามาชั่งกัน ผมใช้หลัก กิโลนะ kg หน่วยเป็นกิโลนะครับ
อ๋อมองไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว
โอ้ยสูงสักไกล ดูว่าเท่าไหร่เนาะ ครู่สักครู่ พัดปมก่อน
รอมา8 ปีแล้ว
ยัง
อ๋อ
เอาหลุด
เป็นปะคะ โอ้ตัวใหญ่แท้
3 ขีด มันตุยไงมันเลยแค่นี้
โอ้แต่ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
3.5
อืม
3 ขีด
อ
ว่า 5 ขีดนั่นไม่ถึง3
ืม
ขีดพี่น้อง <laughs> นึกว่า5แหมคิดว่ายังไงก็ถึง5 ขีดไม่ถึงเฉยอย่างน้อยก็4 ขีดอ่ะ อีกนิดนึงจะ4 ขีดปัดไป4แล้วกันเพราะ3 3 5 3 5 0ปัดไป4 ขีดนะครับ โอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับ ใครอยากให้ไปซ้ำก็ กด1มานะครับผมใครอยากให้ไปหมายใหม่ก็กด2นะครับเพราะว่ามีรูใหญ่หลายรูแล้วกินไม่ติดครับแล้วผมเมื่อวานผมหาประมาณครึ่งชั่วโมง ผมยังไม่ได้หาละเอียดนะมันน่าจะมีอีกเป็นสิบสิบรูหรอกมันไม่มีใครหาเลยตรงนั้น ไปครับ